ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามตรงไหนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม กดติดตามตรงนี้นะ ด้านขวาเนี่ยกดปึ๊บ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้นะกระดิ่งนะ อ่า เพราะว่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ใหม่ๆนั่นเอง อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการส่งอีเมล นะฮะหรือว่า Gmail จาก Google ของเรานั่นเองจากโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หรือว่าวิธีการเข้าไปอ่านอีเมลนะฮะก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่ Gmail ก่อนนะครับเราจะหายังไงส่วนมากเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วเราเลือกที่ Gmail ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านนะฮะ อีเมลของเราได้ ว่าใครส่งอะไรมานะครับ นี่ หรือถ้าเราจะส่งนะฮะส่งอีเมลเราจะทำยังไง มีคำว่าเขียนด้านล่างเห็นไหมครับเขียนตรงนี้นะครับ แล้วเราจะส่งไปไหนนะครับเราต้องมีอีเมลก่อน อ่า แล้วก็ต้องตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขียนรายละเอียดได้เลย ไปไหนละ เห็นไหมครับ ในกรณีที่เราจะแนบรูปภาพนะครับหรือไฟล์เราสังเกตมุมขวาบนนะครับจะเป็นรูปเครื่องหมายกิฟหนีบกระดาษเนี่ย เห็นนะครับ เรากดปุ๊บ เราจะแทรกจากไดรฟ์หรือว่าจากในเครื่องนะฮะจากไฟล์ ปึ๊บอ่า เราก็แนบได้นะครับอ่าอย่างเช่นผมจะเอารูปนี้ใส่ เวลาจะกดส่งทำยังไง ดูมุมขวาบนนะครับที่เป็นรูปจรวดเนี่ย สามเหลี่ยมเนี่ย อ่าแล้วกดปุ๊บ แน่เขาก็จะส่งนะครับกำลังส่งส่งแล้วนะครับเห็นไหมครับขึ้นมาส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งนะฮะช่องทางที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ มีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าของเราหรือว่า ใครก็ตามนะครับบอกให้เราส่งอีเมลให้หน่อย ต่อไปนี้เราจะส่งได้แล้วแล้วเราก็ จะอ่านอีเมลเป็นด้วยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอีเมลของเราอะไรนะครับบางคนบอกว่าโอ้ใครสมัครให้ก็ไม่รู้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ อี พี หน้าผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีดู อีเมลหรือว่า Gmail ของเราในเครื่องเนี่ย ดูยังไง และถ้าเราจำรหัสไปได้เนี่ยเราจะทำยังไง นะครับอ่ะโอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีมีความสุขนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ